ตื่นเต้นมากเลยค่ะครูแล้วก็จะเกรงๆสั่นๆหน่อยค่ะ ทั้งการดูสิว การดูผิวว่าผิวเป็นยังไง สิวลูกค้าเป็นแบบไหน วิธีการมาร์กหน้า วิธีการใช้ครีมค่ะ ทุกอย่างคือ ทำให้มีความรู้เพิ่มเติมจากผลิตภัณฑ์ด้วย จากผิวหน้าของลูกค้าด้วยค่ะ
แล้วที่ครูสอนทฤษฎีตรงนี้กับการปฏิบัติแตกต่างกันไหมลูก
โอ้โหแตกต่างกันมากเลยค่ะ ระหว่างการพูดกันเฉยๆกับการได้ลงมือทำจริง เวลาได้ลงมือทำจริง มันก็จะแบบได้เห็นงานจริง ผิวจริงของลูกค้าสิวจริง ๆ ได้ลงมือกดเองจริง ๆ มันก็จะมีความ ชำนาญหรือความรู้อะไรแบบมากขึ้นค่ะ
และสิวเม็ดแรกเป็นไงคะ
เกรงค่ะครู เพราะว่า อาจจะเกรงๆด้วยความที่เป็นมือใหม่ฝึกใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะทำ
แล้วตอนนี้ล่ะลูก
ตอนนี้ก็ยังเริ่มชินบ้าง แต่ก็ยังมีเกรงนิดหน่อยค่ะ
แล้วคิดว่ารับลูกค้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วเทคนิคของพี่กุ้งกดสิวแล้วลูกง่ายไหม
เทคนิคนี้ของพี่กุ้งนะคะ ก็ง่ายนะคะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้ได้มากแค่ไหน
เดี๋ยวพี่กุ้งฝากลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวสาขาไหนนะลูกที่หนูอยู่
อยู่สาขาแอมปาร์คจุฬาสามย่านค่ะ
โอเคค่ะ พี่กุ้งฝากแอมปาร์คจุฬาสามย่านด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ